โอเค สวัสดีตอนเช้าครับทุกคน วันนี้เราจะไปเที่ยวกันที่ตลาดโอ๊ะป่อยนะอำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรีนะครับทุกคน ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่ ปั๊มปตท คลองโคนแล้วนะครับทุกคน แล้ววิ่งไปอีกหน่อยก็ เข้าสวนผึ้งแล้วนะ จะเข้าเขตราชบุรีแล้ว โอเค ตอนนี้เราก็ไปหาอะไรกินกันที่ในเซเว่นกันก่อนนะ เดี๋ยวเราวิ่งเราไปกันต่อนะครับ ตอนนี้มีอยู่ที่ร้านหน้าร้านข้าวแกง นะ ข้าวแกงพรีเมียม โอเค เดี๋ยวเราลงไปดูกันนะ เราไปเข้าเซเว่นดีกว่าเนี่ยเราไม่ได้กินข้าวเดี๋ยวเราไปกินที่นู่นเอา ดับเครื่องก่อนนะจ๊ะ โอเค let's go ไปหาอะไรกินกันในเซเว่นนะ จ๊ะ ไปหากินน้ำสักหน่อย เซเว่นเลย น้ำอะไรดีนะเอาเป็นซีวิตดีกว่า 10 บาท กินเป็นซีวิตดีกว่า อยากกินซีวิตเปรี้ยวๆนะ เช้านี้บรรยากาศดีมากทุกคนเนี่ยตอนนี้เราก็อยู่กันที่ปตท.คลองขนนะ โอเคตอนนี้เรามาถึงกันที่ตลาดโอ๊ะป่อยนะ ตรงตลาดอะไม่มีที่จอดเราก็เลยต้องมาจอดตรงโรงเรียนตรงนี้นะต้องเลยมาประมาณ1 กิโลกว่าๆนะ นี่เลยมาจอดใต้หลังคาอย่างนี้นะก็โอเคทุกคน เดี๋ยวเขาก็จะมีรถซาเล้งที่จะพาเราไปที่ตลาดนะ ตรงนี้คือเป็นโรงเรียนนะ ซาเล้งชนกันซาเล้ง โอ้บรรยากาศดีนะ เย็นเลยอ่ะ เปิด7 โมง ข้าวไม่เลยวะ ต้นแบบเหมือนที่ต้นอุทัยเปล่าใช่ไหม เออ ได้นะ ไปดูทางนี้ก่อน นี่มีเสื้อกะเหรี่ยงขายเนาะ ไม่รู้ชุดเท่าไหร่นะ โอ้คนเยอะมาก อยู่ตรงนี้กัน เพราะว่าน้ำเย็นว่ะ สามารถลงไปแช่น้ำได้ตรงนี้นะ นี่เลยตอนเช้าๆมาจุดที่เขาใส่บาตรกันก็ตรงนี้นะครับทุกคน แต่ตอนนี้เรามาสายนะเราไม่ได้มาเจอกันตอนที่เขาใส่บาตร ป้ายโอบอยก็อยู่ฝั่งตรงข้ามนู่นนะแต่ก่อนไม่มีนะนี่เพิ่งทำใหม่ บรรยากาศดีทุกคนตอนนี้เย็นสบายเลยนะ คนเยอะมาก ไปเราไปดูของกินกันในตลาดตรงนี้กันนะว่ามีอะไรบ้าง ไปเราไปดูทางนี้กันก่อนนะ นี่ตอนเช้ามาจริงๆแล้วตรงนี้นะเราต้องมาซื้อชุดใส่บาตรกันนะครับชุดละ49 บาทนะครับทุกคน แต่ตอนนี้เรามาสายไปนะจริงๆถ้าจะใส่บาตรก็ต้องมาตั้งแต่ ผมว่าน่าจะก่อน6 โมงเช้านะ แต่ตอนนี้ก็เป็นเวลา3 โมงแล้วล่ะ9 โมงเช้า เสื้อเด็ก ตัวละ150
เช้าแค่นั้นยังมีสายสามด้วย
ตรงนี้มีของน่ารักน่ารักเลยทุกคน ที่แขวนหน้าประตูกันนะ น่ารักมาก ไปเราเข้าไปดูด้านในนี่กัน คนมันเยอะเหลือเกิน กินอะไรดีเนาะ ก็ดูว่าร้านค้ามันเยอะขึ้นอ่ะ เมื่อก่อนนี่คือดู มีน้อยกว่านี่นะตอนนี้ผมมาแต่ก็ไม่ได้มาก็2-3 ปีได้แล้วนะ ได้2 ปีได้แล้วนะ แต่ตอนนี้มาร้านค้าเยอะมาก ตรงนี้ก็จะเป็นร้านกาแฟ ส่วนทางนี้ก็จะเป็นส่วนที่มานั่งทานอาหาร บรรยากาศโคตรดีเลยทุกคน แต่เราอ้อมไปขึ้นทางนี้กันดีกว่า ไม่มีตู้ว่างเลยเต็มหมด ผัดไทย แต่ว่าจุดตรงนี้แดดร้อน ตรงนี้สวย
ไม่ลงไปปะ
เรามาดื่มชากัน
เดี๋ยวเราไป หาซื้ออะไรกันนะ
ได้ได้
เดี๋ยวนั่งอยู่นะ
ได้ ดื่มชาร้อนเปล่า เฮ้ยร้อนเหรอ ชาอร่อย คนเยอะมากคนเยอะ เยี่ยมเลยพี่ นั่งจิบชา โอเคสำหรับภารกิจวันนี้ก็แค่นี้เลยนะ เดี๋ยวกลับบ้านกัน โอเค ตอนนี้เราก็กลับมาถึง สมุทรสาครกันแล้วนะ ตอนนี้เราก็มาแวะซื้อก๋วยเตี๋ยว ไปกิน ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงพอดีเลยครับทุกคน คนเยอะมากนะ ที่ อะไรนะ ตลาดโอบอย ถือว่าโอเคนะทุกคนของกินเยอะมากนะ เราซื้อของฝากมาให้เพื่อนๆด้วย โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ทริปหน้านะครับ ก็วันนี้ก็คือไม่ใช่อะไรหรอกนะ ก็แค่แบบว่า ไม่ได้ขับรถ ใหญ่นานแล้วก็เลยเอาไป วิ่งเล่นบ้างอะไรบ้างประมาณนี้นะเพราะไม่ได้ขับมาก็2 เดือนกว่าแล้วนะก็เลยจอดได้นานเลย เอาลองมาวิ่งบ้างนะโอเค ก็แค่นี้นะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ทริปหน้า เดี๋ยวปีใหม่นี้เราจะมีแผนที่จะไป เชียงคานอำเภอเชียงคานจังหวัดเลยกันนะครับทุกคนเดี๋ยวรอชมกันนะครับว่า จะเป็นอย่างไรนะ